สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงประจำเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่ติดตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่านะคะ แล้วก็ผู้ติดตามใหม่นะคะ ความรักของชาวมิถุนนะคะ ประจำเดือนมีนาหกสี่นะคะ คุณจัดเป็นชาวธาตุลมนะกวางจับไพ่ขึ้นมาแล้วนะคะ เป็นไพ่สถานการณ์โดยรวม สิบ ใบ ความรู้สึกของคุณนะคะ สี่ ใบ ความรู้สึกของคนรักอีก สี่ ใบนะคะ มาดูสถานการณ์ก่อนค่ะว่ามิถุนเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ ช่วงนี้นะชาวมิถุนลัคนามิถุนนะคะ อาจจะมีอารมณ์แบบสองบุคลิก นะ บทนางเอกกับบทนางร้ายอะไรแบบนี้นะ จะเข้ามาเลยนะ ในห่วงของความรู้สึกคุณนะคะมันเหมือนกับว่า คุณเหมือนอยากสร้างแรงดึงดูดนะให้คนรักของคุณหรือคนคุยของคุณนะสนใจคุณมากกว่านี้ คุณอาจจะรู้สึกไปเองก็ได้ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันไม่เหมือนเดิม มันเป็นความรู้สึกของคุณนะ แต่จริงๆแล้วอะค่ะเขาก็เหมือนกับดูแลคุณเหมือนเดิมทุกอย่างนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเวลาของเขาน้อยลงหรือเปล่า อย่างเช่นเรื่องหน้าที่การงานของเขานะคะ ที่ต้องปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานะ หรือว่าคุณอาจจะเจอคนต่างชาติต่างภาษา หรืออาจจะเป็นคนชาติเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าเขาอาจจะต้องไปทำงานที่ระยะไกลนะคะ ฉะนั้นเรื่องของตัวเวลานะคะ หรืออะไรก็ตามที่เขาบอกว่าเขาจะทำเพื่อคุณอะนะ มันอาจจะมีการเลื่อนเวลาออกไปนะคะ หรือมันอาจจะมีการเปลี่ยนไปนิดเดียวอะนะ ชาวมิถุนนะคะ คุณก็จะมีอาการแบบว่าน้อยเขาน้อยใจเขาประมาณนี้ แล้วคุณก็ชอบสร้างแรงดึงดูดให้เขาหึงหวงคุณแบบนั้นน่ะ นะ จริงๆคุณไม่ต้องสร้างแรงดึงดูดอะไรให้เขาหึงหวงเขาก็หึงหวงคุณอยู่แล้วค่ะนะ ไม่งั้นน่ะนะ เดี๋ยวคุณสองคนจะมีประเด็นมารบกันนะ บางทีเหตุผลนะคะ ขี้หมูขี้หมาอ่ะพูดแบบเนี้ยนะ มิถุนคุณก็จะชอบนะคะ เอาเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยน่ะนะ มาทำให้เขาอะค่ะนะ รู้สึกกระวนกระวายหรือปั่นป่วนนะ คุณอย่าไปแกล้งเขาบ่อยนะ ฉะนั้นนะคะ สถานการณ์ที่กวางเห็นเนี่ยมันจะมีไพ่หนึ่งดาบ มีไพ่ราชินีไม้เท้าเข้ามาเห็นปะ ประมาณนี้ประมาณว่าใส่ใจ คุณน้อยลงหรอประมาณนี้คุณรู้สึกไปเองก็ได้ค่ะ ทั้งๆที่เขาอาจจะทำเหมือนเดิมทุกอย่าง ประมาณนี้คุณก็จะหาประเด็นหาเรื่องเขานะ นิ่งใส่เขาบ้าง เงียบใส่เขาบ้าง ไม่พูดกับเขาบ้างอะไรประมาณนี้นะ มันทำให้เขารู้สึกว่าอ้าวคุณต้องการอะไรจากเขาเป็นไพ่ราชาดาบมันจะกลับกลายเป็นว่าเขาจะไม่ง้อเด็กดื้อแบบคุณนะมิถุนเอาจริง นะเขาอะนะคะ อาจจะแบบว่า อาจจะ เอ่อไม่ง้อคุณบ้าง ทีเนี้ยคุณจะทำยังไงมิถุน นะ อืม คือเขาก็อาจจะแบบ รู้สึกแบบบางอย่างอ่ะเขาก็ไม่ตามใจคุณอ่ะ แต่คือช่วงเนี้ยคุณจะมีอารมณ์แบบ คิดถึงเขาอะคิดถึงมันเป็นอารมณ์หนึ่งอะนะของความรักที่มันต้องมีอย่างเช่น อารมณ์แบบเอาแต่ใจตัวเองแบบเนี้ยจะเข้ามาเยอะมากเลยสำหรับคุณเหมือนเหมือนคนต้องการความรักมากๆอะมิถุนคุณจะเป็นแบบนั้นอะคุณอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้เขาสนใจคุณน้อยนะคะ หรือว่าบางอย่างที่เขาเคยทำ กับคุณเหมือนกับวันแรกที่คบกันอะมันทำไมน้อยลงอะนะแต่คุณต้องคิดอีกมุมว่าเขาอาจจะมีชีวิตที่มันเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะเอ่อเวลาบางส่วนน่ะนะเขาอาจจะต้องเอาขยับขยายตรงนั้นน่ะไปใช้ในเรื่องของการทำงานนะคะแล้วก็ในเรื่องของความมั่นคงแต่ช่วงนี้ชาวมิถุนคุณต้องการความรักมากคุณต้องการความเอาใจใส่จากคนรักกับหรือว่าคนคุยของคุณมากๆเลยอะค่ะ มันจะเป็นแบบนี้อ่อนโยนไว้สิมิถุนลัคนามิถุนนะอืมโอเคค่ะแต่คุณก็ยังเหมือนกับว่าคุยกันเหมือนปกตินะเท่าที่กวางดูเออเพราะว่าสามเหรียญ The Lover มันเข้ามาเนี่ยเห็นปะเหมือนเราก็คุยกันแบบปกตินะแล้วก็เหมือนก็ให้กำลังใจกันดีอะนะ แล้วจะมีแต่ตัวคุณหรือเปล่ามิถุนนะที่คุณแบบว่า ไม่อยากได้แค่นี้อยากได้มากกว่านี้อะไรประมาณนี้นะเออแต่เวลาที่คุณเจอกันอะนะมันมันก็ดูอบอุ่นดีแต่เวลาที่คุณห่างกันอะนะมันจะเริ่มมีประเด็นนู่นนี่นั่นอะเข้ามาให้น่าปวดหัวมันจะเป็นประมาณนี้อาจจะเป็นเพราะว่าคุณห่วงเขามาก ห่วงเขาและอีกอย่างหนึ่งอะคุณก็อยากจะรู้ด้วยนะคะว่า ตอนนี้ คุณอะเป็นคนสำคัญเขามากแค่ไหนบางทีคุณก็อาจจะอยากแค่รู้ว่าความห่างนะคะของเราสองคนน่ะนะคะมันจะแพ้ความชิดใกล้ไหมความรักนะคะมันจะแพ้ความชิดใกล้นะคะอย่างสำนวนที่เขาว่าไหมมันอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะแต่ไพ่เขาเตือนมานะเขาบอกว่าคุณน่ะช่วงนี้อย่าเอาแต่ใจมาก นะถ้าคุณต้องการอะไรนะคะคุณลองพูดกับเขาไปเลยตรงๆนะแต่คุณอาจจะใช้ความนิ่งความเงียบให้เขาเดาเองนะบางทีเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะทำยังไงให้ถูกใจคุณซะทุกอย่างนะมิถุนมันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณนะคะ เอ่อประชดประชันเขาบ่อยๆแบบนี้นะคะไพ่ก็บอกว่ามันจะเป็นเอ่อสถานการณ์ที่ต่างฝ่ายต่างเข้าใจผิดเขาก็อาจจะเข้าใจไปอีกมุมว่าเออคุณนั้นน่ะอาจจะแบบว่า ไม่อยากรอเขาแล้วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะนะแล้วคุณน่ะก็เข้าใจในอีกมุมว่าเขาว่าไม่สนใจคุณมันจะเป็นลักษณะเนี้ยมันจะทำให้ความสัมพันธ์ขัดแย้งกันนะคะจริงๆแล้วว่าเขายังรักคุณเหมือนเดิมนะมิถุน เขาอยากจะตามง้อคุณนะคะแต่คือบางอย่างคุณก็เป็นคนที่หน้าตีมากเกินไปคือหน้าตีอ่ะ เขามองแบบนี้คุณเป็นเด็กดื้อคนหนึ่งที่หน้าตีแต่ความรู้สึกของเขาเขามองว่าคุณน่ารักเสมอนะหกถ้วยเนี่ยเห็นปะความรู้สึกของเขาคือหกถ้วยมีไพ่ The Chariot นะคะบางคนอาจจะคุยกับชาวราศีกรกฎด้วยนะมิถุนลัคนามิถุนนะคะหรืออาจจะเป็นคู่ต่างชาติต่างศาสนานะคะหรือว่าเอ่อคุณอาจจะได้คู่ในลักษณะแบบทำงานราชการหรือคนในเครื่องแบบอะไรประมาณนี้ด้วยนะอืมแล้วก็มีชาวราศีตุลเข้ามาด้วยค่ะ เห็นปะ จริงๆอะในความรู้สึกของเขาเขาคิดถึงคุณนะเขาอยากจะมาหาคุณนะคะอยากจะมาเอาใจใส่คุณเหมือนเดิมอย่างที่เขาเคยทำนะคะแต่ว่าสถานการณ์บางอย่างมันทำให้เขานั้นไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะคะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้มันเหมือนกับว่ามิถุนคุณก็ต้องอยู่ในเรื่องของการรอคอยไปก่อนนะคะแต่การรอคอยที่แสนนานของคุณนะบางทีอ่ะมันทำให้คุณนั้นอ่ะมีอารมณ์ดราม่าคุณก็อยากให้เขาอ่ะนะคะมอบความรักกับคุณได้อย่างใกล้ชิดมากกว่านี้คุณไม่อยากได้แค่นี้ เออช่วงนี้มิถุนคุณก็มักจะเป็นคนที่เอาแต่ใจหน่อยๆนะช่วงนี้นะคะก็เข้าใจนะมันก็ต้องมีกันบ้างหรือเปล่าอารมณ์นี้นะแต่ถ้ามองมาในแง่ดีมันก็จะเป็นมุมนึงของความรักที่ดูน่ารักแต่ก็พอมีเอาพอควรนะเรื่องของความเอาแต่ใจอะไรประมาณนี้นะมิถุนนะนะอาจจะไม่เป็นแบบนี้ทุกคนนะสำหรับชาวมิถุนนะคะแต่ว่าจากหน้าไพ่นะช่วงนี้นะชาวมิถุนทำอะไรเหมือนจะไม่แคร์อะไรเลยไม่แคร์ ไม่แคร์ใคร ไม่แคร์ไม่แคร์ทั้งนั้นทำอะไรมักจะตามใจตัวเองหน่อยนะในช่วงนี้นะคะ มีไพ่ The World เข้ามาในความรู้สึกของเขา เขาก็ยังรักคุณเหมือนเดิมจนวันแรกถึงวันนี้ เอาจริงนะ ความรู้สึกเขาเป็นยังไงเขาก็เป็นอย่างนั้นกับคุณเหมือนเดิมเลย เอาจริงๆไม่มีไม่มีเปลี่ยนแปลงมีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีแต่แบบว่าอยากสร้างอนาคตไปกับคุณเรื่อยๆอะค่ะ ฉะนั้นน่ะนะอะไรนะคะที่มาจากอารมณ์ของมิถุนนะเบาได้เบานะจ๊ะประมาณนี้นะไพ่เขาบอกมาเบาได้เบานะ เอ่อเดี๋ยวทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปเองนะคุณอาจจะจุดอยู่ในจุดที่มันต้องรอคอยก็จริงนะคะแต่เขาก็ยังรักคุณเหมือนเดิมแต่ช่วงนี้คุณจะเห็นว่าคนรักของคุณอะนะเขาอาจจะปล่อยคุณให้คุณอยู่เงียบๆเวลาที่คุณงอนนะเขาอาจจะมาง้อช้า ง้อคุณช้ามากจนคุณนั้นรู้สึกแบบว่าอยากจะร้องไห้นะ หาเหตุผลไม่ได้อยู่ๆก็นั่งร้องไห้อะไรประมาณนี้หรือเปล่าจะมิถุน ตอนนี้เขาอาจจะไม่ง้อนะแต่ในอนาคตนะคะมันมีไพ่ราชาถ้วยเขามา เขาก็ต้องเข้าใจเขาก็ต้องยอมคุณอยู่ดีอะมิถุน นะคะบางทีอะเขาก็แค่แบบว่าอยากจะ สั่งสอนคุณ <laughs> ประมาณนี้ ไม่รู้จะพูดยังไงบางทีเขาก็อยากจะสั่งสอนคุณบ้างนะว่าเขาเองอะก็ทำทุกอย่างนะคะ ให้ถูกใจคุณไม่ได้หรอกประมาณว่าเขาให้คุณได้แค่นี้คุณจะเอาแค่ไหนมิถุนมันเหมือนกับว่าเขาก็ดูแลคุณได้อะประมาณนึงอะเขาก็สามารถที่จะดูแลคุณได้ก็แล้วกันให้ความสุขคุณได้ก็แล้วกันนะแต่บางอย่างที่เขายังทำไม่ได้ตอนนี้เขาก็อยากให้คุณรอเขาอะค่ะหนึ่งเหรียญเข้ามาเนี่ยเขามองเห็นว่าคุณมีคุณค่าต่อชีวิตเขามากเลยนะเอาจริง ที่ผ่านมาแต่มิถุนคุณชอบคิดไปเองอะคุณชอบคิดไปเองอะค่ะ อืมบางทีอะนะเขาห่างไปนะคุณกลัวค่ะคุณกลัวว่าเขาอะจะไปชอบคนอื่นนะคะจะไปรักคนอื่นเนี่ยคือสิ่งที่ความกลัวในความรักที่ทุกคนต้องมีจริงปะ เออซึ่งตอนนี้อารมณ์แบบนี้ของมิถุนมันจะมีเข้ามาเพราะว่าความรู้สึกของคุณมันเป็นเจ็ดดาบ The Fool อะค่ะ เห็นปะเจ็ดดาบ The Fool แล้วก็มีไพ่อัศวินเหรียญเข้ามา The Sun เข้ามานะคะประมาณว่าช่วงนี้คุณจะเป็นคนที่ ปากแข็งอ่า ประมาณนี้พูดอีกอย่างแต่ความรู้สึกข้างในเนี่ยเปราะบางเหลือเกินมิถุนนะคุณก็ยังรักเขาเหมือนเดิมนะคะแต่การกระทำที่คุณแสดงออกกับเขาบางทีมันอาจจะมีอะไรที่ประชดประชันใส่เขาอะเข้าใจไหมนะบางทีอะนะเขาอาจจะมองว่า เออคุณมองว่าเขาเปลี่ยนไปเขาก็มองคุณเหมือนกันว่าตกลงใครเปลี่ยนไปกันแน่คุณเปลี่ยนไปคุณมีอารมณ์เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมกับเขาหรือว่าเขาเปลี่ยนไปกันแน่มันจะเป็นสภาวะเนี้ยมิถุน จะพูดยังไงดีมันเป็นความรู้สึกที่อธิบายยากมากเลยนะจ๊ะมิถุนช่วงนี้นะคะอารมณ์แปรปรวนง่ายๆนะจ๊ะ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ มิถุนลัคนามิถุนอย่าคิดมากนะเขายังรักคุณเหมือนเดิมค่ะอืมเพียงแค่ว่าช่วงนี้นะเขาอาจจะแบบมีเหตุผลของเขาอะนะแต่เขาก็ดูแลคุณ ถึงแม้มันจะไม่สมบูรณ์แบบมากเท่าไหร่นะแต่การดูแลของเขานะคะที่มีต่อคุณเขาก็ให้คุณอย่างจริงใจอะนะมิถุน มิถุนช่วงนี้แบบเอ่อ เป็นไรเป็นไรอะจ๊ะอ่ะขอไพ่ขยายหน่อยอยากจะเอาชนะเขาประมาณนี้อยากให้เขาง้อละสินะถ้าเขาไม่ง้อนะมิถุนไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากง้อนะแต่บางทีเขาเขารู้สึกว่า เขาต้องแข็งใส่คุณบ้างอะประมาณนี้ให้คุณรู้บ้างนะคะว่าเขาเองก็เหนื่อยนะคะแล้วก็ บางทีอะ เขาก็อาจจะมองว่ามันเป็นปัญหาเล็กๆอะเขาอาจจะมองว่ามันเป็นปัญหาเล็กๆประมาณเดี๋ยวค่อยเคลียร์กับคุณก็แล้วกันเขามองว่าเออเดี๋ยวค่อยเคลียร์ก็แล้วกันเอาไว้ตรงนั้นก่อนนะเขาก็อาจจะปล่อยให้คุณมีอารมณ์แบบร้องไห้นะดราม่าไปนะแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องยอมคุณนะคะยังไงเขาก็ต้องมาง้อคุณอยู่ดีแหละมิถุน อ่ะทีนี้ ขอไพ่ขยายห้าดาบเนี่ยเห็นปะห้าดาบมันจะเป็นในลักษณะแบบว่า คุณอยากให้เขาสนใจเขานะบางทีคุณเรียกร้องความสนใจจากเขามากๆเงี้ยนะไพ่บอกว่าระวังว่าเขาจะ ไม่สนใจคุณบ้างนะมิถุนนะคะคุณนิ่งใส่เขาก่อนระวังว่าเขาจะนิ่งใส่คุณบ้างนะแต่ไม่ได้แปลว่าเขาไม่อยากจะ ไม่อยากจะโอเอ๋กับคุณนะเขาก็ยังอยากที่จะมาโอเอ๋คุณนะคะแต่ว่าบางเรื่องอ่ะเขาก็ไม่ไม่โอเอ๋คุณนะเขาก็ไม่ตามใจคุณทั้งหมดนะโอเคค่ะช่วงนี้อารมณ์เด็กน้อยนะคะมิถุน ต้องการความรักมากๆห้าดาบมาบอกอะไรคะ อยู่ๆก็ร้องไห้หรือเปล่างงหรือเปล่าร้องไห้ไม่มีเหตุผลอะไรประมาณนี้ ห้าดาบค่ะ โอเค เขามองว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆนะแต่ว่ามิถุนคุณมองว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับคุณ เนี่ย มีไพ่ราชินีถ้วยเข้ามาใช่ คุณคิดถึงเขาคุณรักเขาจนคุณแบบ คุณห่วงเขามากเกินไปค่ะ คุณคิดไปเองว่าเขาอะไม่หึงหวงคุณเลยบางทีการที่คุณแสดงออกเพื่อพิสูจน์ว่าเขาหึงหวงคุณมากไหมปรากฏว่าเขานิ่งประมาณนี้ เออไม่ได้แปลว่าการนิ่งของเขาเขาไม่ห่วงคุณนะเพียงว่าเพียงแค่ว่าตอนนี้เอาจริงเขาเดาอารมณ์คุณไม่ออกว่าคุณต้องการอะไร ถ้าเขาทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าไปคุณยิ่งงอนหนักกว่าเดิมเขาจะทำยังไงอะเขาก็อาจจะปล่อยนิ่งไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยเคลียร์นะเพราะเขารู้อยู่แล้วว่ายังไงเขาก็ต้องง้อคุณหรือเปล่า มิถุนเป็นไรเนี่ยจ๊ะ ฮะเป็นไรคะ ราชินีถ้วยเข้ามาช่วงนี้หวั่นไหวเซนซิทีฟเหลือเกินนะจ๊ะอีกใบหนึ่งค่ะ อ่ะอัศวินถ้วยเข้ามาสุดท้ายแล้วคุณแค่ต้องการให้เขานั้นน่ะกลับมาเติมเต็มให้คุณได้มากกว่านี้คุณต้องการความรักจากเขามากๆมันมีช่วงบางเวลาที่ ที่คุณมีเขาอยู่ในชีวิตนะ แต่ก็เหมือนกับไม่มีเขาประมาณเนี้ย สิ่งที่คุณต้องการคือความรักค่ะ เนี่ยอยากให้เขาโอเอ๋คุณเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวเขาก็มามิถุนใจเย็นๆนะคะ อืม อ่ะไปต่อสิ เออ สามเหรียญ The Lover สิ่งที่คุณต้องการก็คือความรัก ที่ ที่อยากได้การดูแลจากเขามากกว่านี้เห็นปะสามเหรียญ The Lover Emperor เข้ามาเนี่ย คุณอยากให้เขาอะมาเอาใจใส่คุณได้มากกว่านี้ ประมาณเนี้ย ตอนนี้คุณเปราะบางมากอะคุณต้องการให้เขาอยู่ใกล้ๆ อืม ประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวกวางจะลองขอซิราชาถ้วยอะมันเหมือนจะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ มันเหมือนเป็นปัญหาในเรื่องของอารมณ์มากกว่า เขาก็คิดว่าเขาดูแลคุณดีที่สุดแล้วนะ แล้วเขาก็มองว่าเขาก็รักคุณดีที่สุดในแบบที่เขาจะทำได้ ในแบบที่คนคนหนึ่งจะทำได้อะราชาถ้วยอะ เออ แต่คุณค่อนข้างที่จะแบบ เออ เหมือนยังไม่ ไม่เต็มที่อะประมาณว่ารอการชาร์จแบตจากเขาอยู่นะ ประมาณว่าช่วงนี้แบตคุณมันอาจจะน้อยลงอะค่ะ เอออยากให้เขามาชาร์จแบตให้อ่า ราชาถ้วยมาบอกอะไร ตอนนี้ สองเหรียญเข้ามาเห็นปะ อืม ขออีกใบสิ บางทีคุณก็ เหนื่อยกับอารมณ์ตัวเองเหมือนกันนะ ประมาณนี้ คือคุณก็งงเหมือนกันว่าคุณโกรธเขาเรื่องอะไร เป็นประมาณนี้หรือเปล่า ประมาณว่า เอ๊ะ เมื่อเช้ายังคุยกันดีๆอยู่เลย แล้วพอสักประมาณ เที่ยงเที่ยงหรืออะไรประมาณนี้ อันนี้กวางเปรียบเทียบให้ฟังนะ อยู่ๆคุณก็โกรธเขาแบบงงๆอะค่ะ เขาก็งงกับคุณเหมือนกัน สองเหรียญเนี้ยคุณต้องแบบ เออยังไงดีอะมิถุนจะแนะนำไงดีคะ ลองไป สวดมนต์นั่งสมาธิดูนะคะ เอ่อ ปรับอารมณ์ของตัวเองนะช่วงนี้ อืม โอเคค่ะ ไปต่อไปต่อ อ่าไพ่ โอเคค่ะ ขออีกใบหนึ่ง แล้วก็มีไพ่ The Empress เนี่ย คุณมาคิดอีกที คุณก็มามองในสิ่งที่เขาทำให้ เอ๊ะ เขาก็ดูแลคุณดีนะ ก็เติมเต็มให้คุณดี คุณสองคนนะคะ นะ อาจจะเป็นคู่รักกัน โซเมทที่ดีต่อกัน แต่ช่วงนี้มันมีมุมอารมณ์บางอย่างที่ดราม่าเข้ามาเท่านั้นเอง มันเป็นอาการดราม่าอารมณ์ดราม่าที่มิถุนคุณคิดไปเองทั้งนั้นเลยอะค่ะ เห็นไหม พอคุณคุณมีสองอารมณ์ คือมีอารมณ์แบบ โกรธไม่มีเหตุผล กับพอมานั่งทบทวนหรือมานั่งมองความสัมพันธ์ใหม่ เออเขาก็รักเราดีเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ อ่ะ ว่ากันไปค่ะ ช่วงนี้มิถุน อ่ะ ต่อไปมาดูตัวเขาสิ ตัวเขาได้เป็นไพ่ราชาดาบ อ่ะ เกิดอะไรขึ้น เขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้ เขาจะไม่ตามใจคุณนะ ทุกเรื่อง เขาเขาไม่สามารถตามใจคุณได้ทุกเรื่องนะ เอาจริง ราชาดาบ มีไพ่สี่ไม้เท้าเข้ามานะคะ อืมเขาเอาเวลาไปทุ่มเทกับการงาน และอย่างอ่ะเขาดูเหมือนชีวิตเขาเริ่มโตขึ้นอ่ะเติบโตขึ้นในเรื่องของการงานนะคะ หรือว่าเรื่องของการใช้ชีวิตแม้แต่กระทั่งเรื่องชีวิตคู่อ่ะที่เขา plan กับคุณไว้อ่ะนะมันมีเรื่องของการแต่งงานหรือการมั่นหมายเข้ามาด้วยนะสี่ไม้เท้าอ่ะนะหรือถ้าเป็นในระดับของคนคุยอะค่ะ ช่วงนี้เขาก็อาจจะแบบทำงานเยอะนะคะ แต่ว่าเรื่องการที่เขาจะพัฒนาความรักไปกับคุณอะนะเขาก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยอย่างที่คุณเข้าใจนะ อืม แต่เพียงแค่ว่าสถานการณ์บางอย่างน่ะตอนนี้มันยังไม่สามารถที่เขาจะทำเรื่องสำคัญสำคัญอะไรแบบนั้นให้กับคุณได้อะเข้าใจไหมจ๊ะ อีกใบสิ แล้วก็มีไพ่สองถ้วยเขาก็รักคุณคนเดียว ถ้าเป็นถ้าคุณสองคนเป็นคู่ที่อยู่กันแบบปกติดีนะ คือเป็นยังเป็นแฟนกันอยู่เนี่ยสองถ้วยเข้ามา มันเหมือนเขาก็รักคุณคนเดียว ประมาณนี้หรือถ้าเป็นในลักษณะของคนคุย มันเหมือนกับว่าความรู้สึกของเขาอะก็เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมด้วย จากคนคุยตอนนี้ความรู้สึกมันมันจะไม่ใช่คนคุยแล้วอะค่ะ เขาก็รู้สึกว่าเขาก็ยังรักคุณอะเขาก็รู้สึกอยากพัฒนาความสัมพันธ์นี้ไปกับคุณอะดูดิไพ่ดีนะ เพียงแค่ว่าช่วงเนี้ยเขาเขาจะไม่แบบตามใจคุณอะนะเขามองว่าช่วงเนี้ยคุณดื้อมากเกินไปอะมิถุน โอเคค่ะ เออ แล้วความรู้สึกของมิถุนคุณเป็นไพ่หนึ่งเหรียญอืม ประมาณนี้คุณรอเขาอยู่ค่ะ คุณรอเขา รอเขาให้เขาทำให้ถูกใจคุณประมาณนี้ หรือเขาสัญญาอะไรกับคุณไว้ คุณก็ยังรอคอยเขาให้เขาทำตามสัญญาที่เขานะคะ ได้บอกกับคุณไว้อันหนึ่งเหรียญสิ หนึ่งเหรียญค่ะมิถุนลัคนามิถุน มีไพ่เก้าดาบเข้ามาวิตกกังวล กลัว กลัวไปหมดเลยช่วงนี้ อีกใบหนึ่งค่ะ แล้วก็มีไพ่อัศวินไม้เท้า อยากให้เขามาหาไวๆอยากให้เขาเดินทางมาไวๆนะคะ อยากให้สถานการณ์ทุกอย่างมันเข้าข้างคุณ คุณคิดถึงเขาหนักมาก เขาเองก็คิดถึงคุณหนักมากเหมือนกันนะ แต่จะเป็นมิถุนนะที่คุณแบบ คุณจะรอไม่ไหวในเรื่องของความคิดถึงคุณอยากเจอเขา คุณอยากให้เขามา แต่เขาอดทนนะ อดทนอาจจะเป็นเพราะเขาต้องทำเรื่องบางอย่างให้มันสำเร็จก่อนที่มันสำคัญมากๆอ่ะ ของเขาอะเอ่อสิ่งที่เขาต้องทำในความสำคัญของเขาที่เขาต้องเลือกทำก่อนก่อนที่จะเลือกทำให้คุณอาจจะเป็นเพราะไอ้สิ่งสิ่งนั้นที่เขาทำอยู่อ่ะมันเกี่ยวเนื่องกับอนาคตความรักของคุณสองคนด้วยนะ อืมโอเคนะคะมิถุนช่วงนี้นะคะ ก็อย่าลืมปรับอารมณ์ของตัวเองให้มันสมดุลกันด้วยนะจ๊ะ <laughs> ทีนี้ ขอไพ่สรุปสามใบสิ ความรักของคุณสองคนนะคะ มีไพ่หกดาบเข้ามานะคะ เขาก็ไม่ทิ้งคุณไว้นะ ต่อให้มันมีอาจจะมีช่วงเวลาที่เขาแบบว่า เอ่อไม่ได้มีเวลาให้คุณอะมากมายเหมือนแต่เดิมนะเขาก็ยังมีคุณอยู่ในชีวิตเขา มีไพ่สี่ดาบเข้ามานะคะ มันไม่ได้มีปัญหาร้ายแรงอะไรเลยนะสำหรับลูปพลังงานของมิถุนนะคะ ในมีนาเนี้ยนะ น่าจะเป็นของคนที่แบบรักกันดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็แบบว่ามันอาจจะมีปัญหาแบบ ขี้หมูขี้หมาเข้ามาประมาณเนี้ย โอ้มันทำให้เราแบบตกตะกอนในความคิด เออกระวนกระวายนะคะ แล้วก็รอคอยนะคะ ความหวังรอคอยให้เขากลับมา ประมาณนี้จ้ะมิถุน อืม ช่วงนี้ตัวคนรักของคุณจะเป็นคนที่ใช้เหตุผลเยอะ บางอย่างที่เขาไม่ง้อคุณ บางอย่างที่เขาไม่ตามใจคุณ เขาใช้เหตุผลของเขานะ แต่คุณอะช่วงนี้จะเอาแต่ใจนะคะ หาเหตุผลไม่ได้ โกรธก็หาเหตุผลไม่ได้อย่างเงี้ยนะ บางบางวันร้าย <laughs> ใส่เขา บางวันก็ดีใส่เขา จนบางทีเขางงอารมณ์ของคุณว่าคุณต้องการอะไร อะไรประมาณนี้ ต้องการอะไรจากเขาหรือเปล่าให้พูดมาตรงๆเลยอะไรประมาณนี้นะน่ะเนี่ยคือสิ่งที่เขาแบบว่า รู้สึกว่าช่วงเนี้ยนะคุณจะค่อนข้างอารมณ์เด็กๆอะค่ะ อืม โอเคนะคะ <laughs> สำหรับมิถุนคนคุยมีคู่อ่ะต่อไปสิ มาดู รูปนะคะในแง่มุมของความสัมพันธ์โสดสนิทไม่สนิทบ้างเนี่ยเดี๋ยวกวางจะใช้ไพ่สำหรับนี้นะคะในการเปิดนะคะสำหรับโสดสนิทแล้วก็โสดไม่สนิทนะ ขอเปิดไพ่นะคะเป็นพลังงานโสดสนิท นะคะแล้วก็โสดไม่สนิทนะคะของชาวมีถุนลัคนามีถุนนะ โอเคเรามาดูกัน เอ่อมีไพ่สองไม้เท้าเข้ามานะคะ มีไพ่แฮงแมนเข้ามาเนาะมีถุนนะคะโสดสนิทไม่สนิทนะคะช่วงนี้นะคะ อาจจะยังไม่มีใครเข้ามาเลยประมาณนี้ นะคุณอาจจะแบบ ไม่ได้มองเห็นใครนะคะที่คุณรู้สึกว่าอยากจะ อยากจะคุยต่ออย่างเงี้ยอยากจะสานความสัมพันธ์ต่อคุณอาจจะเป็นคนที่เลือกที่จะเดินห่างออกมาเองจากความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าไม่ใช่เลยอะประมาณนี้นะมิถุน นะคะอืมเพราะว่าสองไม้เท้าเนี่ยแฮงมาด้วยเดอะแฮงแมนอาจจะเคยมีคนคุยคุยกันไว้ล่ะนะแต่วันนึงอะค่ะนะเมื่อเรามีคำตอบไว้ว่าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่อะประมาณนี้คุณก็เลือกที่จะเงียบหายไปอะไรประมาณนี้ดีกว่านะคะคือไม่อยาก ให้ใครเข้ามาถลำลึกกับคุณอะนะใครที่ไม่ใช่เนี่ยมีถุนนะคะคุณก็จะแบบ ตัดจบง่ายๆอะมีถุนทำอะไรเนี่ย ไปต่อสิ ไปต่อค่ะมีถุน มีไพ่หกถ้วยเข้ามา แต่ว่าคุณก็ยังอยู่ในระยะความสัมพันธ์ที่ยังเป็นเพื่อนกับเขาได้ เป็นพี่น้องก็ว่ากันไปนะหกถ้วย อืม คือเหมือนคุณคุณแบบอยากตามหารักแท้มากกว่าอะไรประมาณนี้นะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบคุยเรื่อยๆอย่างเงี้ยคุณคุณรู้สึกว่ารักษาระยะห่างกันเถอะอะไรประมาณเนี้ยมิถุน นะคะหกถ้วยหกถ้วยอาจจะมีความทรงจำจากคนรักเก่าด้วยเปล่านะคุณยังรอคนรักเก่าอยู่ไหมแต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยอาจจะหมายถึงว่าคุณไม่พร้อมอะค่ะไม่พร้อมแบบ ยังไม่พร้อมเลยนะคะเพราะว่าคุณอะมีความรักในฝันคุณอยากให้ความรักของคุณอะเป็นเหมือนฝันในสิ่งที่คุณจินตนาการหรือคิดไว้มากกว่า นั่นก็แปลว่าคนที่เข้ามาหาคุณนะโสดสนิทกับไม่สนิทยังไม่ใช่ค่ะสำหรับคุณ โอเคค่ะไปต่อ อ้าว ไปต่อซีมิถุน มีไพ่เก้าถ้วยเข้ามานะคะ คุณก็รู้สึกว่า เป็นอย่างนี้ก็มีความสุขดีมองแบบเนี้ย จริงๆไม่ต้องมีใครคุณก็มีความสุขดีนะ แค่ขาด เรื่องของ ความรักนะคะหรือว่าคนที่เขาจะเข้ามารักคุณหรือในแบบที่คุณคิดไว้อะนะคุณก็สามารถมีความสุขได้ประมาณว่าถ้ามันมันไม่มีใครในในแบบที่คุณใฝ่ฝันหรือคุณคิดไว้อะ คุณเลือกที่จะเป็นโสดแบบนี้ไปก่อนดีกว่าประมาณนี้ค่ะ และอีกอย่างนะมิถุนลัคนามิถุนเอาจริงๆคุณมีความสุขกับการทำงานด้วยนะมีความสุขกับ อืมอนาคตของคุณนะที่คุณกำลังจะทำหนึ่งไม้เท้าเข้ามา สุดท้ายแล้วนะคะเรื่องคู่ครองมิถุนก็มักจะ เอาไว้ สำคัญเป็นเรื่องของทีหลัง มันเหมือนกับว่าต่อให้ช่วงนี้นะคะไม่ได้มีความรักไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากจะรักใครนะ คุณก็มีเรื่องดีๆอื่นๆนะที่มันเข้ามาแทนที่ทำให้คุณนั้นลืมนะคะในเรื่องของความรักไปเลยก็ได้หรือแบบไม่ได้ไปโหยหามันอะ มีไพ่ The Strength เข้ามานะคะคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณไม่จำเป็นต้องไปเสี่ยงในเรื่องของกับความรักหรือไม่จำเป็นต้องไปเสี่ยงกับว่าเราจะต้องไปเอาความสุขของเราคาดหวังหรือ ไปฝากไว้ที่ใครอะอะไรอย่างเงี้ยคุณมองว่าความสุขนะถ้าคุณจะเอาไปฝากไว้กับคนที่ไม่ใช่อะนะคุณว่ามันเสี่ยงเกินไปกับความสัมพันธ์เพราะคุณไม่อยาก move on บ่อยๆอะค่ะมิถุนนะคุณก็เลือกที่จะเอาความสุขมาคาดหวังกับตัวเองดีกว่าเพราะทุกวันนี้คุณก็หาความสุขได้กับตัวเอง ราชาเหรียญเข้ามาคุณคิดในเรื่องของการเงินมากกว่าที่จะไปคิดในเรื่องของอย่างอื่นช่วงนี้ในหัวของคุณมีแต่เรื่องของเงิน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 ฉันทำอะไรแล้วฉันจะมีเงินทำไงถึงจะรวยขึ้นอะไรประมาณนี้ถ้าจะมีความรักหรือว่ามีคนเข้ามาคือต้องพากันรวยอะอะไรประมาณนั้นนะพากันดิ่งลงนี้คุณไม่เอานะ ต้องพากันรวยเท่านั้นต้องพากันแบบเอ่อรักไปด้วยนะคะแล้วก็ ชีวิตรักความสัมพันธ์มันพัฒนาไปด้วยนะการเงินก็ต้องดีด้วยนะฉะนั้นนะคะเรื่องของความมั่นคงเนี่ยนะคนโสดสนิทกับไม่สนิทเนี่ย คุณจะมองการเงินเป็นส่วนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเลยอะ่ะ อืม แล้วก็มีไพ่ The Star เข้ามานะคะ The Star เข้ามานะคะ อืม เอ่อตำแหน่งบริวารนะคะ หรือว่าคนรอบข้างอ่ะ ตอนนี้เขามองเห็นคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์คนหนึ่งเลย คุณเป็นจุดเด่นในสังคมนะคะ หรือว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะ มีอะไรโดดเด่นในตัวเองเกี่ยวกับงานหรือเปล่านะ หรือว่าคุณน่าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเรื่องของงานแล้ว เอ่อคนรอบข้างบริวารตอนนี้เหมือนเขาอยากจะเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณน่ะ บางคนก็อาจจะมาดีนะ แต่บางคนคุณก็จะรู้เองว่า อาจจะมาเพราะผลประโยชน์อย่างเงี้ย อืม แต่ส่วนใหญ่คุณจะเจอ จะเจอคนดีเข้ามานะสำหรับมิถุนนะคะ แต่เดี๋ยวคุณจะตอบเองว่าใช่หรือไม่ใช่อ่ะ มันอยู่ที่คุณเนาะ เอาไปต่อสิ แล้วมีไพ่สองดาบเข้ามาเห็นปะ ใช่ คุณยังไม่เคยมองในเรื่องของความรักเลย ตอนนี้ไม่ได้มองอะไรเลยค่ะ แม้กระทั่งโสดไม่สนิทมีคนคุยก็ตามนะ ตอนนี้คุณก็แบบว่า คุณเริ่มเริ่มจะเห็นข้อเสีย นะคะ คือคุณเห็นข้อดีในตัวของเขาแล้วคุณก็อยากจะเห็นอีกด้านหนึ่งของคนคุยที่คุณคุยอยู่ตอนนี้ คุณกำลังมองดูว่าเขามีข้อเสียอะไรที่สามารถไปกับคุณได้ แล้วคุณสามารถรับมือข้อเสียตรงนั้นได้ไหม ถ้าคุณไม่สามารถนะคะ จะเป็นเมถุนนะที่คุณจะแบบว่า bye bye แล้วนะ ไปแล้วนะ อะไรประมาณนี้นะ ขออีกใบค่ะ บทสรุป มีไพ่ The Empress เข้ามา มิถุน ผู้ที่ปราดเปรื่องเรื่องสติปัญญาผู้ที่หาได้ เองทุกอย่าง คุณรักความสบายนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ มิถุนลัคนามิถุนนะคะ ช่วงนี้เห็นปะคุณดูแบบอุดมสมบูรณ์อะสำหรับมิถุนลัคนามิถุนน่ะนะคะ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้อง เอาความสุขเอาความรักไปฝากไว้ที่ใคร คุณฝากไว้ที่ตัวเอง คุณก็ happy ดีอะ มันก็สวยงามดีสำหรับคุณ แต่ถ้าจะมีใครอีกคนเข้ามาเป็นความรักของคุณ มันคงจะต้องสวยงามมากกว่า ตอนนี้อืม ตอนนี้รู้สึกว่ามันก็สวยงามดีนะ อยู่แบบโสดๆนะคะ หรือต่อให้คนคนนั้นนะคะ ที่คุณคบแล้วคุณรู้สึกว่าไม่ใช่แล้วคุณจะต้องเดินออกมา คุณก็ไม่เสียดายเวลานะ คุณมองว่ามันเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งนะคะ ที่คุณได้เรียนรู้กับมันเท่านั้นเอง โอเคค่ะ เมถุนเนี่ยเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกนะ เท่าที่ดูเนี่ย ช่วงนี้ค่ะ บางทีคุณก็ไม่ได้มองว่า บางทีนะคะ ความสมบูรณ์นะ มันจะมีความสุขเสมอไปนะ เพราะตัวตัวของคุณเองคุณก็เริ่มต้นจากความไม่สมบูรณ์จนคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณพอใจในแบบที่คุณมีนะ แล้วคุณรู้สึกว่ามันสมบูรณ์และสวยงามที่สุดแล้ว ตอนนี้นะ คนโสดแบบ I don't care ใครเลยนะ โสดสนิทแบบไม่แคร์ใครเลย ฉันอยู่ดีกินดีอะไรประมาณนี้ ขอสามใบค่ะ ให้กับมิถุนลัคนามิถุน สรุปเลยนะ มีไพ่เด็กไม้เท้านะคะ คุณไม่ได้รั้งใครให้รอ ไม่ได้รั้งใครนะคะ ให้อยู่ นะสำหรับโสดนะ โสดสนิทไม่สนิทนี่แหละ แล้วก็มีไพ่ราชินีเหรียญ ฉันดูแลตัวเองได้ ฉันรักตัวเอง ฉันหาด้วยตัวเองได้ ฉันรวย <laughs> ประมาณนี้ ราชินีเหรียญ อีกใบหนึ่ง อืม แล้วก็ไม่ได้รอคอยอะไรด้วยนะ ตอนเนี้ยนะ รอคอยเพียงแค่ว่า ถ้าคนที่ใช่นะคะ ยังไงนะ ก็จะต้องมีเข้ามาเองแหละ แม้กระทั่งคนรักเก่าที่คุณอาจจะยังแบบ เอ่อนึกภาพถึงความทรงจำอ่ะ คุณก็มองว่าคุณก็มองในแง่ดีว่า ถ้าเขาเป็นของคุณเขาก็คงกลับมา แต่ถ้าเขาไม่ใช่คุณก็ปล่อยวาง คุณก็ใช้วิถีชีวิตของคุณไปแบบมีความสุขนะ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องจมปักอะไรอะค่ะ ประมาณเนี้ย แล้วก็มีไพ่ Judgment เข้ามาเห็นปะคุณน่ะจะมีความสุขในแบบฉบับของคุณในแบบที่คุณกำหนดเองอะประมาณว่าเวรกรรมก็ไม่สามารถกำหนดอะไรคุณได้อะเพราะว่าตอนนี้คุณอยากกำหนดชีวิตตัวเองมากกว่าค่ะ และนี่คือไพ่จีจี้นะ โสดแบบสนิทไม่สนิทนะ จบแล้วนะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามนะคะ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย